คำทำนายดวงชะตารายวัน 17 สิงหาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวมวันนี้เป็นวันที่คุณจะเต็มไปด้วยเสน่ห์ ความอ่อนหวาน และความรื่นรมย์ คุณเป็นตัวแทนแห่งความรัก ความสุขสมหวัง และความร่ำรวย แม้จะเป็นวันโลกาวินาศ แต่พลังงานด้านบวกของคุณจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ การงาน ระยะนี้คุณอาจต้องเจออุปสรรคมากมาย แต่ไม่นานก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน มีโอกาสที่จะหารายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง จากน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง การเงิน คุณมีโอกาสที่จะหารายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง จากความขยันหมั่นเพียรของคุณ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน ความรัก คุณเป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาอ่อนหวานและมีความคิดสร้างสรรค์สูง คุณรักความสวยงาม อารมณ์ดีและมีรสนิยมดี มักดึงดูดผู้คนรอบข้างด้วยบุคลิกที่เป็นมิตร อย่างไรก็ตามคุณอาจมีความเจ้าชู้พอสมควร สุขภาพ คุณมีดวงชะตาที่ดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ หรือลำบากได้ไม่นาน เพราะมีกรรมดีและบุญเก่าหนุนนำ ควรหมั่นทำบุญให้มากเพื่อเสริมบุญบารมีให้ดียิ่งขึ้น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม วันนี้เป็นวันโลกาวินาศ และสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันศุกร์ถือเป็นวันกาลกินี ผู้ที่เกิดวันศุกร์จะไม่นิยมใช้วันพุธ เป็นฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่ เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวที่เดินหน้าหรือถอยหลัง ไม่มีความแน่นอน จึงเชื่อกันว่าหากมีพิธีมงคลในวันนี้ ชีวิตจะไม่มั่นคง หรือต้องเปลี่ยนที่อยู่บ่อยๆ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ เนื่องจากเป็นวันพระ การทำบุญตักบาตร รักษาศีล และนั่งสมาธิ จะช่วยเสริมสร้างจิตใจให้สงบ และลดทอนพลังด้านลบ วันนี้เป็นวันธงชัยและวันอธิบดี ซึ่งถือเป็นวันมงคลอย่างยิ่ง เหมาะแก่การเริ่มต้นสิ่งดีๆ และการทำกิจการสำคัญที่ต้องการความสำเร็จและชัยชนะ เหมาะกับการติดต่อประสานงานและการเจรจาที่ต้องการความราบรื่น